ขนาดวิกนะคะ ลูกค้าของทางร้านเนี่ยก็จะเป็นขนาดวิกที่ free size นะคะ ลูกค้า free size คือยังไงก็คือจะสามารถใส่ได้ทั้งแบบนะหัวเล็กหัวใหญ่อะไรใส่ได้ พอขึ้นชื่อว่าเป็นแบบ free size เนี่ยด้านในนะคะ ลูกค้าก็จะมีเป็นแบบตัวที่สำคัญเลยนะคะ ลูกค้าก็จะมีเป็นสายรัดปรับกระชับ ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ลูกค้านะคะต้องปรับให้ถูกต้องก็คือคล้องตรงช่องเนี่ยให้ถูกต้อง อาจจะคล้องช่องด้านในด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ขนาดศีรษะนะคะ ซึ่งทางร้านเนี่ยจะมีวิธีให้พอขึ้นชื่อว่าเป็นขนาด free size เนี่ยด้านในนะคะ ลูกค้าก็จะมีเป็นแบบพวกองค์ประกอบที่ใช้สำหรับเพิ่มความแน่นต่างๆนะด้านในเนี่ยนะคะ ลูกค้าที่สำคัญมากๆเนี่ยก็คือเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบหวีสับแบบนี้ให้อยู่แล้วค่ะซึ่งลูกค้าเนี่ยอันนี้เน้นย้ำเลยนะคะ ลูกค้าว่าต้องติดนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ติดนะคะ เวลาลูกค้าใส่เนี่ยก็จะไม่แน่นนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยข้ามขั้นตอนการใส่แบบละเอียดไปนะก็ต้องใส่แนะนำเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบต้องการนะคะ ลูกค้าขนาดวิกที่แบบเป๊ะเป๊ะกับหัวตัวเองเลย อันนี้เนี่ยทางร้านจะไม่มีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยต้องสั่งทำแบบพิเศษต้องวัดรอบหัวแล้วก็ราคาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็สูงมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาประมาณนี้เนี่ยก็จะเป็นขนาดวิก free size นะสำหรับวิธีการแก้อย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่แบบหัวเล็กมากๆนะคะลูกค้าแบบมากๆเลยใส่แล้วแบบปรับขนาดแน่นแล้ว แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเกิดไปแบบพองย่น แต่ว่าจริงๆย่นเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแต่สำหรับที่แบบย่นมากๆ หรือว่าแบบเกิดแบบไม่เต็มหัวมากๆเนี่ยนะคะลูกค้าก็คือจะมีวิธีแนะนำอย่างหนึ่ง อันนี้คือแบบดาวนะคะปกติใส่วิกแล้วหัวเล็กมากนะคะวิกเนี่ยเวลาใส่เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันก็อาจจะแบบมีแบบใหญ่กว่าหัวนิดนึงบ้างนะคะวิธีการแก้เนี่ยนะคะลูกค้านี่ก็คือเทคนิคนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะพับตรงรอยต่อด้านในแบบนี้นะคะ ที่เป็นชั้นวิกแบบนี้ลูกค้าเนี่ยค่อยๆพับทีละชั้นแบบนี้ค่ะ พอลูกค้าพับเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะใช้อะไรได้เย็บอะไรปกติเลย เพราะเวลาเราเย็บเนี่ยนะคะด้านในเนี่ยก็จะเป็นรอยพับปกติเหมือนเราเย็บผ้านะคะส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบวิกปกติเลย ซึ่งจะมองไม่เห็นนะคะนี่ก็คือเทคนิคนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบหัวแบบวิกเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าหัวไปนะแต่ว่าแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใส่ตามวิธีให้ถูกต้องนะคะ ลูกค้าถ้าใส่ถูกต้องเนี่ยรับรองเนียนและสวยแล้วก็กระชับแน่นอนค่ะ